แน่นอน นี่คือตัวอย่างบทความ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำในหัวข้อ ไทยรับมอบ F-16 จากนอร์เวย์ สิบสี่ ลำพร้อม SAAB สามร้อยสี่สิบ เสริมแกร่งอากาศยานรบ ไตเติ้ล ไทยรับมอบ F-16 จากนอร์เวย์ สิบสี่ ลำพร้อม SAAB สามร้อยสี่สิบ เสริมแกร่งกองทัพอากาศไทย Description ประเทศไทยรับมอบเครื่องบิน F-16 จากประเทศนอร์เวย์จำนวน สิบสี่ ลำพร้อมเครื่องบิน SAAB สามร้อยสี่สิบ เสริมศักยภาพกองทัพอากาศไทยเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ในภูมิภาคอาเซียน รายละเอียดในคลิปนี้ บทความ YouTube ความยาวประมาณ ห้าร้อย คำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กองทัพอากาศไทยได้เดินหน้าเสริมแสนยานุภาพทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบ โดยล่าสุดประเทศไทยได้รับมอบเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 เอ็ม บี เอ็ม จำนวน สิบสี่ ลำจากประเทศนอร์เวย์พร้อมเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศ SAAB สามร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับศักยภาพด้านการป้องกันภัยทางอากาศของชาติ F-16 เอ็ม บี เอ็ม ที่ไทยได้รับในครั้งนี้เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ผ่านการอัปเกรดมาตรฐาน เอ็ม แอล ยู Mid-Life Update โดยมีระบบเรดาร์ใหม่ระบบควบคุมการยิงและเทคโนโลยีการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้ยังคงประสิทธิภาพในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะไม่ใช่รุ่นล่าสุดแต่ด้วยราคาที่เหมาะสมและความสามารถในการปรับตัวเข้ากับฝูงบินไทย ทำให้ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าขณะเดียวกัน SAAB สามร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศแบบ Early Warning ถือเป็นกำลังเสริมสำคัญที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจจับภัยคุกคามระยะไกล ทำให้กองทัพอากาศสามารถวางแผนการรบและบริหารกองบินได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ กองทัพอากาศไทยมีแผนจะนำเครื่องบิน F-16 เหล่านี้มาเสริมฝูงบินเดิมที่กำลังทยอยปลดประจำการ และคาดว่าจะประจำการได้ต่อเนื่องอีกอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า ปี โดยมีการเตรียมฝึกนักบินและช่างเทคนิคควบคู่ไปด้วย การได้รับมอบในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือด้านกลาโหมระหว่างไทยกับนอร์เวย์เท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคว่าไทยพร้อมรักษาเสถียรภาพ และมีขีดความสามารถในการป้องกันอธิปไตยได้อย่างมั่นคง ในโลกที่สถานการณ์ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การลงทุนในเทคโนโลยีทางการทหารที่มีประสิทธิภาพ และการบริหารทรัพยากรอย่างคุ้มค่าจึงเป็นเรื่องจำเป็น กองทัพอากาศไทยกำลังเดินหน้าไปในทิศทางนั้น และการรับมอบ F-16 กับ SAAB สามร้อยสี่สิบ ครั้งนี้คือก้าวสำคัญของความมั่นคงแห่งชาติไทย แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F-16 ไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม SAAB สามร้อยสี่สิบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพอากาศไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าวกลาโหม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม F-16 นอร์เวย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องบินรบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความมั่นคง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาวุธทันสมัย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทัพฟ้าไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thai Air Force Top สิบ Keyword F สิบหก SAAB สามร้อยสี่สิบ กองทัพอากาศไทย เครื่องบินรบ นอร์เวย์ ตรวจการทางอากาศ Mid-Life Upgrade ความมั่นคง ฝูงบิน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ หากต้องการรูปปกวิดีโอหรือสคริปต์เสียงพากย์เพิ่มเติม บอกได้นะครับ